สวัสดีครับนักเรียน สำหรับคลิปวิดีโอนี้ ครูจะมาทำการเขียนโค้ดโปรแกรมในส่วนของปุ่มไประเบียนแรก หรือในส่วนของปุ่ม First นะครับ ครูก็คลิกไปที่แท็บ Document เลือกไปที่ Form Customer คลิกไปที่ Modify ก่อนที่เราจะทำการเขียนปุ่มในส่วนของปุ่มไประเบียนแรก หรือในส่วนของปุ่ม First นะครับ เราต้องทำการกำหนด Control Source ในส่วนของ Text ต่างๆ ที่อยู่บนฟอร์มข้อมูลสมาชิกของเราก่อนนะครับ วิธีการกำหนด Control Source ของ Text ต่างๆ ก็ให้เราคลิกไปที่ Text ที่เราต้องการกำหนดค่า Control Source นะครับ อย่างเช่นครูจะกำหนดค่า Control Source ในส่วนของ Text 1 ครูก็คลิกเลือกไปที่ Text 1 นะครับ แล้วก็คลิกขวานะครับ เลือก Property ให้นักเรียนเลื่อนหาในส่วนของ Control Source นะครับ คลิกเลือกนะครับ ให้มันมีแถบสีน้ำเงินไฮไลท์นะครับ ตอนนี้ค่ามันเป็น none อยู่นะครับ ในส่วนของ text 1 นี้นะครับครูจะกำหนด Control Source เป็น x cus id นะครับครูก็พิมพ์คลิกด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็พิมพ์ค่าลงไปนะครับ บอกว่า x cus id นะครับ แล้วเราต้องไล่กำหนดค่า Control Source ในส่วนของ text ที่เหลือด้วยให้หมดนะครับครูก็คลิกเลือกไปที่ text 2 นะครับ อันนี้ก็จะเป็น x s t u i d นะครับคำนำหน้าชื่อในส่วนของ combo 1นะครับ ก็เป็น x prefix ชื่อกับนามสกุลนะครับ ในส่วนของ text 3 นะครับ control source ตัวนี้ครูก็กำหนดเป็น x name ระดับชั้นปีนะครับ ในส่วนของ combo 2 นะครับครูก็กำหนดเป็น x r class ห้องนะครับ ในส่วนของ combo 3 นะครับ ก็เป็น x room เวลากำหนด control source นะครับนักเรียนต้องดูด้วยนะครับ เวลาที่เราคลิกเลือก text ที่เราต้องการกำหนดค่าเนี่ยนะครับ มันต้องมีแถบสีน้ำเงินไฮไลท์ในส่วนของ Control Source ด้วยนะครับ เราถึงจะสามารถกำหนดค่าในส่วนของ Control Source ในส่วนของ text ต่างๆ ได้นะครับ อย่างเช่น edit 1 ตัวนี้นะครับครูก็กำหนดเป็น x address นะครับ จังหวัดก็เป็น x city นะครับ รหัสไปรษณีย์ก็เป็น x zip code ภาคก็เป็น x region นะครับ x region เบอร์โทรศัพท์ก็เป็น x phone วันเกิดก็เป็น xb day อายุก็เป็น xa นะครับ รูปภาพก็เป็น xpic นะครับ โอเคนะครับ คราวนี้หลังจากที่เราทำการกำหนดใน control source ในส่วนของ text ต่างๆ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้ก็มาถึงขั้นตอนในการเขียนโค้ดโปรแกรมในส่วนของปุ่มไประเบียนแรกหรือในส่วนของปุ่ม first นะครับครูก็ดับเบิลคลิกเข้าไปในส่วนของปุ่ม first นะครับ ก่อนหน้านี้นะครับครูได้มาทำการเขียนโค้ดโปรแกรมไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะครับ แต่เดี๋ยวครูจะอธิบายโค้ดให้นักเรียนฟังนะครับว่าครูได้ทำการเขียนโค้ดโปรแกรมอะไรไว้บ้างนะครับ ที่บรรทัดแรกเลยนะครับครูก็บอกว่าให้ทำการ select ตาราง customer นะครับ แล้วก็บอกว่า set order to cust id นะครับ cust id ตัวนี้คือชื่อ field นะครับ เป็น field ที่เป็น index นะครับ แล้วครูก็บอกว่าให้วิ่งไปที่ record บนสุด หรือวิ่งไปที่ record แรกนะครับ แล้วครูก็ทำการแทนค่า ที่อยู่ในตาราง customer ในส่วนของ field ต่างๆ ให้มีค่าเท่ากับ ในส่วนของ control source ในส่วนของ text ต่างๆนะครับ อย่างเช่น text 1 ตอนนี้ control source มันเป็น x cust id นะครับผมก็บอกว่า x cust id มีค่าเท่ากับนะครับ customer จุด cust id นะครับ customer ตัวนี้คือชื่อตารางนะครับ จุด cust id cust id ตัวนี้คือชื่อ field นะครับครูก็ทำการไล่ทำการแทนค่าในส่วนของ control source ให้เข้ากับค่าต่างๆ ที่อยู่ในตาราง customer ในส่วนของ field ต่างๆครับ อันที่ 2 ก็เป็น s x stuid นะครับ เป็น customer จุด stuid นะครับ x prefix เท่ากับ customer จุด prefix นะครับ x name มีค่าเท่ากับ customer จุด name x r class เท่ากับ customer จุด r class x room มีค่าเท่ากับ customer จุด room นะครับ x address มีค่าเท่ากับ customer จุด address x city มีค่าเท่ากับ customer จุด city x zip code มีค่าเท่ากับ customer จุด zip code x region มีค่าเท่ากับ customer จุด region x phone มีค่าเท่ากับ customer จุด phone x bday มีค่าเท่ากับ customer จุด bday x age มีค่าเท่ากับ customer จุด age นะครับ แล้วครูก็บอกว่า this form image 1จุด picture มีค่าเท่ากับ customer จุด pic image 1จุด picture คือตัวนี้นะครับ object ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ object name มันมีชื่อว่า image 1นะครับ แล้วก็บอกว่า this form text 10 dot value เท่ากับ customer จุด pic text 10 ก็คือตัวนี้นะครับ เป็น path ของรูปภาพนะครับ ให้ text 10 มีค่าเท่ากับ customer จุด pic นะครับ แล้วครูก็บอกว่า this form จุด refresh นะครับ ให้ทำการ refresh form ในส่วนของฟอร์ม customer หรือในส่วนของฟอร์มข้อมูลสมาชิกให้ครูด้วยนะครับ โอเคนะครับ นี่คือในส่วนของโค้ดโปรแกรมที่ครูทำการเขียนโค้ดเอาไว้นะครับ เดี๋ยวครูจะไป run โปรแกรมให้นักเรียนดูนะครับ ว่าเวลาที่คลิกไปที่ในส่วนของปุ่มไประเบียนแรกหรือในส่วนของปุ่ม first มันจะวิ่งไปที่ record แรกให้เราจริงไหมนะครับ อ่ะครูก็ทำการออกไปนะครับครูก็คลิกไปที่ครูก็กด Ctrl ค้างเอาไว้นะครับ แล้วตัว W กด Ctrl ค้างเอาไว้แล้วตัว W นะครับ แล้วครูก็ run ครูก็คลิกไปที่ข้อมูลสมาชิกนะครับ คลิกไปที่ปุ่ม first นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งมาที่ record แรกนะครับ หรือข้อมูลของคนแรกเห็นไหมครับ ที่ครูกรอกเอาไว้ครูเป็นคนแรกใช่ไหมครับ มันก็จะวิ่งมาที่ record แรกนะครับ นี่ก็คือในส่วนของการเขียนปุ่มไประเบียนแรกหรือในส่วนของปุ่ม first นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับครูก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ